mà bắt giai phá giai phá giai đoạn phá đoạn là đoạn giai nó giai đoạn lên rồi giai đoạn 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 ว่าลองคิดหลายเลยกลองแล้วหรอลกายนน้อน้อยชิ้นหนึ่งแก่คูแก่ล้อันี้อยู่ออนนอไอ้ส่วพ่เลยอะไอ้สิเหานี้ที่ำพงรุ่นในก็เจอไอ้พวกนียืไอสซอว์มันเลยท่หองปลา

<coughs> right? Yeah Ừ. Ừ. Là phê mà này là thu à nó thì diệt thua lẻ muốn xả ra nó là phê nó bao rồi. Yo, đã đó mình bỏ bỏ mà lâu đây hả bộ nó mình bỏ thôi vô rồi nó không biết ra cả rồi Ờ, mọi người nói tôi thông, lấy được phòng nào chèn chạy, lấy cái phòng nào nó mà Ờ, nó thông nó Thì thầy Mọi người nói tôi gì bố thì, cho Này Bà nó chạy là

ခါ우တော့ဟိုချောင်းပိုင်ပုံးကျကနကလောတော်ခိုင်းနော

ừ nó kia được bảo mày đâu chị kia qua cả lập

กวาลอย่นชอบน่ะเลยจ้ชาวกวาล้างพลอยเลยมังเตยีน้ออยู่มังเตลาดมั้นใช่ไหมคะกวาดล้าแหละคะฉลาดมังเตยอยู่เรื่อยต่อมิซามิซามิซาฮะลทั่วเอ้นะ่านจะหูทนะูบูลเทั่วหรองลาหือมาท

Bao bỏ mặt bắt nó, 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 bà nó, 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 bà nó, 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 nó,

发事、so、？OK，厨放那个。 เน่มอมีโปชลากใครไปเนาะอยู่เนาะใครไปโอ้ใครไปเจรการอใครไปอยู่ปัะชามีโปไม่โปชลากใครไปกววาลมาเกวมีมปโกวัวนละเนาะปลสลตายคาน้อ พออยูสารีจอดเลี้ยงเรารบพอปุ่นลูกปอองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเลขวงเลยต อุ้ยอ้ยอุ้เคลปานเลีลปานได้ใช้ลู้วโออืมอือนะตัขาดล้เชียวบูเด่ะตัขาโน้จะตักละขาโนเชียบ

อยู่เรตามีปอควตามีปอควงเลยวัดเทกันเทหน่อยอยู่เฉลเลยอีวัวอีเต้ฉื่อสุดอดจูเวตาไลมาตาอีเต้ฉือสุดอดเฉลยเลยดูมีปอควงเรยนับใบจ้าซุปนหนุ่ยนับใบจ้าก็าววลาจดเลีงอะไรใช่ชิบ้าจะมีปอควงรทด่เล่นจะเล่่ะ เละทะเลไปนะเชาเล้นอนแมน่ะอยู่อเหลว่ามปิควเลทะลปองเอ่นำมันี่รอเฉาเฉาฉาจ้านะอยู่เปิกี่มาทองอยู่เรื่อมันเปิดควนเลยเนหนอนมากว่าเลยมากวัยพุงอนนีป่อะไวีเช่ปเอมันก็ควนไปปยอากะปับปี่เก่ิเกจี

อยู่เลพลอเนาะหลิงไหเนาะปอนหลิงไหลเมึงสาปเปอน่ละไอ้วายก็คงคืออยู่รึมาพุ่หัน่นรอควเหลือบ้นเนาะนักข่ที่ผ่านเจเจอดิ้สิ่งรักต่อธโอ้เล่ามาช่มีมามีเปอควงเนาะอยู่ระดับเนาะเพราะว่าเปรมีเปอควงด้วยก็ไรระเลยนอนน้น่ mà ấy kiểu rồi mình bao con đó có mainland, là kêu à, mình bao con lấy chạy vào đây giờ giờ ra giờ ấy lo lấy thằng nó ra đó ta vì thế bao giờ nó phê này phê gì đó mà khai vô wow nó ở mình bao cha thôi rồi tao không cha mình bao mình đủ thọ để chơi được mình bao là khu đô mà kêu nó thu kẹo đi à เตบาาา่อยบบนี้็นัวลาลาโบบีจบล้วบบีจบแล้อะไรก็ใช้หลมใช้ละใช้กี่รอนี้นะใช้เยอะอะไรมาอะไรละชีได้ใช่ไหมี่อูหอะไระชีืน่ช้าอังกุนี่เลยกืน่ายเย่เลหนอย lấy được là trả lần này của nó là tụ oan này giờ hú lần này của, lấy bao lấy à, phải chứ phải, tôi lần này mình bao lần này của này, kể lo, nó bao đâu, ăn มือกเันีน่ประดับพระนู้มาละทุ่งเรอควมอ่อนน้องบูเนละทุ่มอ่ะวิก่ละทุ่งเอาควม่อนน้องบูเล้ยอยู่นันเจ็บบ่าอาเพอดาวเพอดาวเพอว่าหลอปูวา่าเลาอปูเฮ้ยจันนิลวาล่าเล่อปูนี่ไม่วินิมมาตาตัดาระอเออพันนี่พันนี่เด็ดแสนๆเาทำเป็นเปออองคูตาตอง้อ Ờ. Hơ hơ hơ. bây giờ thốt lại cái theo gỗ là sơn sai nó dùng sơn sai nó sẽ được bù sơn lấy nó bù cho tiền tao khu vực qua tao khu vực qua tao qua à thì tụ à khoa qua tao thi lại mình bơm dù mà phá đủ ra lại vừa bây giờ lấy lấy giờ lấy mà cha mình bơm thi mình bơm khoảng thi nó cũng không เออทําบาฟิลามั้ยเนี่ยวีย้อนนี่ล่ะป่ะเชคค่ะเลเลอวยตามาเลบ่าขอนกูมากูยอมมั้ยสงบสงบจะขอโลโหแกมาซีออจอมเปอร์นี่เออเนาะภูมิย่อวีเลมาซีอบพัวผัดดูย่อน่ะสิวีแกล่ะเลภูมิยาสิ เออเนาะโอ้ยยาที่วนนี่หลิว้เปิเลมาซีอย no. ู่มีเปิรเลยอ่ะป่ะมเปิรเลมียควาทุยควาหัว้เนาะเนาะหลวิอ่ะกาวเนาะเยาเลวอ่าลัจอดเลียวไนอยู่งี้ย เว้ยเว้วยเวย่มไม่เพิมลแมเลยแล้วแมลองรูแมละทุ่งกันหรือวเ่อเดะก็วียดตะเว้ยเว้วยอพ่ะเออเผู้ออนเสียลนั่นจะเลยแล้วนี่นี่หรอ eo no eo le dia le po la la po mewe eo sang sang a kram me a a ma puen la eo no kia tong eo eo puan the eo na loa po pu la pu a pi me po li leo yo rong yo rong chedo ฮะเออเรียกขลุ่มีปอหงอเนาะขลุ่มขลุ่มขลุ่มมีปอหงอแล้วเน่ยหงอแล้วเปล่ามีปอเตรช่ขลุ่มจะชิมผนยังไมขลุ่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 มเออชาวบ้านเขลุ่มีปอหงอเลยบาชิบไปมีปอเลยมาชาวชิบไปมีปอชาวหงอเา <laughs> 玩不了啊！啊！